สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกผมในช่อง Beble Channel ตอนนี้อยู่ในรายการ ดูหนังผีคนเดียว EP 2ในถือยังมี EP 2นะครับ ตอนนี้อยู่กับ ชีต้า แล้วก็ซูชิ วันนี้ดูเรื่องนี้กันนะครับ เอาละครับตอนนี้เป็นเวลา 5:18 น.ดูซิว่า เวลานี้ จะร้อนแค่ไหน Let's go ทำไม
สวัสดีครับทุกคน
เสียงภาคมันดู
คุณเคยเห็นคลิปใน YouTube มาแล้วนะครับ
แปลกครับ
นักเรียนม.ปลายที่หายตัวไปที่โรงพยาบาล Gonjiam
ผมว่าเรื่องนี้ไม่ทำให้ผมกลัวได้หรอก
รู้ไหมผมทำยังไง ผมใช้สมาธิตอบขึ้นมาหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้ว
คงจะมาถึงเป็นคนแรก
น่ารักจังเลย
มารอคนอื่นกันดีกว่า
กล้องโกโปรด้วย เราจำเป็นต้องจำแบบแปลนของโรงพยาบาลนี้ที่สุดเฮี้ยนบนโลกที่ไหนมาบ้างแล้ว
เจ๊ อาจจะหลอนเพราะว่า
หมู่สยองในเช็ก
แมว
ของตุ๊กตาที่เม็กซิโกเขาโอกิฮาระในเย่เย่
<laughs> ทำของตกกันนะครับ มันเป็นหนังเมื่อ 2018 นะครับทุกคน
หลังยังไงเล่า
ผมเริ่มง่วงแล้วครับทุกคน
ตำรวจมาลาดตระเวนตอนกลางคืนน่ะนะ
อ๋อ
เรื่องนี้มีคน แนะนำมานะครับในคอมเมนต์เมื่อ EP 1 นะครับ
ฮะ
ถ้าใครยังไม่ดู EP 1 ไปดูได้เลยครับ
ฮะ
ช่วยกันก่อนด้วยนะ
ทางนี้ทางนี้
โอ้ค่ะ นี่เราต้องไปถึงยอดเขากันเลยเหรอ
ไปกันต่อเถอะ
หวังว่าพวกเขาจะยังไม่เจอผีเลย ที่นี่ก็มีผีเหมือนกัน
ผีเหรอ
หมวกฉันอะ
ว้าว
เปิดกล้องแล้วนะ
ทุกคนครับ
โอ
คือผมจะไม่เฟกนะครับ
้
กลัวก็คือกลัว
ใส่ได้พอดีเลย
ไม่กลัวก็คือไม่กลัว เดี๋ยวหาทุกคนหาว่าผมเฟก ผมไม่กลัวหรอก
ต้องขันให้แน่นเผื่อจะวิ่งหนีตอนตก
สรุปเรื่อง
อะไรอะอะไร
เฮ้ยอะไร
ที่ไหน มันอยู่ไหน เสียงอะไร
โอ้ยสะดุ้ง เอ๊ะ
ของจริงนะครับทุกคนมันเกิดขึ้นจริงนะประตูห้องผอ.
โอ้ย ทุกครับแมวมานวดผมครับ <laughs> แล้วเล็บมันยาวเจ็บ ดูมันดูมัน ดูมัน ดูมันดูมัน
ห้องผอ.
ใช่ โอ๊ยโอ๊ย
ใช่ หลายคนที่มาที่นี่เคยพบเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกัน ที่ประตูปิดเอง
ดูนี่สิ ดูนี่
อะไร
มานี่มานี่
ฮะ ไหนไหน ตาหุ่นซูมเข้าไปที่รูปถ่าย
โอ๊ย
รูปอะไร
โอ๊ยโอ๊ย
ตะวุพุตะบท
เออ
ไม่ได้เห็นผีนะครับ
เป็นรูปถ่าย
โดนเล็บแมว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนี้นะครับ
ทุกคนคือ
ดูเหมือนผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงกลางจะเป็น
มุมกล้องของ
ข่าวลือที่ฆ่าคนไข้ทั้งหมดแล้ว
แต่ละคนคือน่ากลัวมาก อย่างหลอนอะ
ผู้อำนวยการได้รับรางวัล ผู้ศึกษา ดูเหมือนว่าคนสมัยนั้นจะชอบอ่านหนังสือมาก
ประธานาธิบดี
รู้จักปาร์คจีซองครับ
ประธานาธิบดีคนก่อน
นี่อะไรอะ
เนี่ยน่ากลัวทิพย์เลย
ทุกคนขนลุกเลยดูขนลุกจริง
นี่มันผมเหรอ
มาจากไหนอะ
ขนลุกจริงดู
ผมจริงๆด้วยอ่ะ
รีบไปต่อเถอะ
คือแบบมัน
เราโชคดีมากนะครับ ที่ได้พบภาพถ่าย
ผมใจแข็ง
นำมาให้ทุกคน
ไม่สะดุ้งหรอก
ได้ดูกันในวันนี้ ผมกับแปลกๆและมีวิญญาณปรากฏตัวออกมา และผมจะมาสรุปเรื่อง จุดนี้ก็เป็นจุดที่มักจะเกิดปรากฏการณ์แบบ
แปลกและมีวิญญาณปรากฏตัวออกมา
ทุกคนมันเสียงดังมากเลยนะในหูฟัง
ของ CNN
มาดูหนังผีเฮ้ย
ฉันมาถึงโรงพยาบาล Gonjiam แล้ว <laughs> ฉันได้ฝาก
นั่งเฉยๆนี่นั่งนี่นอนนี่นอนนี่
อื่
นอนนี่
แล้วก็เห็นว่ามีใครบางคนอยู่ตรงนี้ว่ารอดชีวิต
เออนอนนั่น เออนอนนั่น
Scary โอ้ย โอ้ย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  โอ้พระ
พิซซ่า
โอ้ย เฮ้ยโอ้ย
เริ่มง่วงครับทุกคน
ห้องดูแลแบบกลุ่มนะครับ
เออ
เข้ามาดูข้างในกัน
หน้ายังหลอนนะทุกคน โอ้ยชิต
อยู่จริง
ไม่แอมผมหรอก ทุกคนผู้หญิงน่ากลัวมากเลย
พวกเราอยู่ในห้องแลบนี้นะ จียุน จียุนจียุน
ใครไปถ่ายมุมนี้เนี่ย
จียุน จียุน
ไม่เอา จียุน
จียุน
จียอนจียุนจี โอ้โหขนลุกขนลุกขนลุกจริง ผมกลัวอยู่นะทุกคน โอ้ แต่ช็อตเมื่อกี้คือ เห็นหน้าเต็มๆมันน่ากลัวนะ โอ้ยน่ากลัวชิบหาย ไม่ผีหน้ามึงก็น่ากลัว
จียุน
ใจเย็นหนุ่ม อย่าวิ่งมานะ แน่นอนวิ่งมาแน่นอน เดาไม่ยากครับเดาไม่ยาก วิ่ง วิ่ง จะวิ่งไม่วิ่งเนี่ย ทางกูอยู่ไหน แล้วเพื่อนมึงหายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เอาไม่ jump scare นะครับ ไม่เอา jump scare ครับ เฮ้ยโดนแน่เลยโดนนี้ รถ เสียงอยู่ใกล้ๆนะทุกคน ไกลมาก โอ้เสียงมันใกล้มากเลย
ช่วยฉันด้วย
มันมาใกล้อีกแล้วทุกคน ยังสองอีกเหรอ สองอีกเหรอ อย่าบอกก็สองอีก เอาแล้ว เมื่อกี้ <laughs> ชี้อยากเข้ากล้องครับทุกคน ชี้ดูหนังผีด้วยกันเร็ว ชี้ดูหนังผีด้วยกันเร็ว สรุปเหลือไอ้นี่คนเดียว พวกลองของนี่ไม่แทบไม่รอดทุกคนเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า จะเอ๋ตัวเอง ใจเย็นไว้ มันมืดแล้วทุกคนผมจะกรี๊ดไม่ได้ อย่านะ ไอ้นี่ถ่ายหน้าตัวเองเหรอ เอาละครับทุกคนจบกันไปเรื่องที่2ตอนนี้เวลา โดยตอนนี้เวลา 01:06 น. <laughs> เป็นไงทุกคนกับ EP 2ผมไม่กลัวใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้าอยากให้ผมดูหนังผีเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Beble ด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับผม ปิ้ว